มีอะไรจะเล่า เรื่องของเรื่องคือ แกเห็นเล่าฟัง ฟังดีๆนะ เผื่อว่าหัวกิวจะเข้าใจว่าฉันไม่ได้เป็นหนอนบ่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ จะบอกว่าคือลักษณะใช่ปะ มันจะมี วัตถุประสานแยกออกมากับแฟชั่นเพื่อประสาน ฉันมีบันนี่เซตหนึ่ง หายไปแล้วจากการประสานได้ ธนูซี่การเวลา แอล วี บี มาหนึ่งซึ่งมีอยู่แล้ว หนึ่งแต่ แอล วี เอ แอล วี เอ เข้าใจปะ แอล วี เอ ทีนี้ ฉันไม่เข้าใจว่า ประสานทำไม <laughs> เรารู้สึกเหมือนแบบโลกกูพังไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ ทีนี้เลยคิด ไม่ใส่ละไอ้เหี้ย <laughs> วันนี้แบบ กูจะใส่ชุดเดิมไม่ว่าอะไรก็ตาม ใส่ปะ <laughs> ระวังนะว่าเล่นเกมมาก <laughs> โอ้ฉันอยากได้ไอ้ฉันอยากได้มาสึก เวลาร้านเน่ามาใช่ปะ อ๋อฉันขอฉันขอ present หน่อยฉันขอ present หน่อยนะ ที่ตลาดบางแคเนี่ย ไม่ได้คือหลังวันเดอร์ ตลาดบางแคหลังวันเดอร์ ไม่ใช่ห้าแพนะหลังวันเดอร์คือที่แม่ขายแม่จะอยู่ ท้ายตลาดเลย ปัญหามันมีอยู่ว่า คือสมัยก่อนนะฝนมันจะตกทรมานอย่างเงี้ยก็เลยเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาว่า อูไม่อยากทำเลยแบบเนี้ยโอ้ยต้องทำงานนะถึงจะสบายประมาณเนี้ย เออจะเล่าฟัง มันข้างในอ่ะมันก็จะมีหลายอย่างสมุนไพร อะไรแบบเนี้ยเออเป็นแบบแบรนด์แบบ อุบอิบได้ปะ <laughs> ให้บอกได้ปะ คือมีอาหารเสริมมีอะไรอย่างเงี้ยขายแต่ก็จะเป็นราคาแบบ ราคาแบบ คนมีเงินอะขาย <laughs> คนมีตังค์จะขายอะนะจะขายอะไรก็ขายได้ <laughs> หน้าลอยปะ ไม่ได้ใช้ครีมเลยนะบอกเลย ไม่ได้ใช้ครีมเลย <laughs> ให้ดูอะไร เนี่ย เฮ้ยไม่แควกไม่ขาดเลยนะเว้ย ไม่ที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะมันจะมีลักษณะแบบเลกกิ้งสีดำเลกกิ้งสีดำก็คือ ก็คือใส่มาแล้วก็เหมือนแบบเออก็โอเคอ่ะเออใช่ปะใช่ปะแล้วเราแบบตัวใหญ่กันแบบว่าจะขี้จะเยี่ยวมันก็ลำบากอยู่แล้วเหมือนช้างอ่ะมันตัวใหญ่ใช่ปะ มันก็ขี้ติดตูดได้เราก็แบบเราเป็นคนเนี่ยเรามีมือใช่ปะเราก็ต้องทำให้ขี้ไม่ติดตูดได้ <laughs> ใช่ปะ ดูดิ เนี่ยอยากดูอะไร อ่ะ ลายเยอะลายเยอะ เราก็บอกได้เดี๋ยวเหมามาขายนะเนี่ย เนี่ย เป็นพันพันตัวเหมาล็อตโรงงานมา เพื่อนแม่อีกอะ <laughs> ตอแหลเปล่า